สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆ ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลครับ โอ้ วันนี้เสี่ยอุตักเองเลยครับ ไปเอามาทำไมเดี๋ยวนั้น อีเนาะ โอ้ ตาย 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 อย่าเอาหญ้าไปหลาย อย่าเอาหญ้าไปหลาย อี อย่า อ๋อ เอาไปใส่ทาง อ๋อ ลำผิด ลำผิดครับ เขาไปใส่ทาง นึกว่าจะไปส่งเขา โอ้ โอ้ ไอ้นี่ นี่ นี่ อี โอ้ ยับจะนับ ลูกพี่ครับ ลูกพี่ เติมน้ำมันนะครับ ลูกพี่ โอ้ อาจารย์ต๋องเราเนี่ย ไปโดนตัวไหนมานี่ ไปโดนตัวไหนมานี่ โอ้ ยับครั้งเนาะ เสี่ยอุ เป็นไงเมื่อคืนนี่ นอนหลับฝันดีไหม เออ อาบน้ำอุ่นเย็นสบาย โอ้ ดีเนี่ย แต่มีคนอันนั้นนอนนำเนาะ อย่า ดีเนี่ย แต่มีคนนอนนำเนี่ย โอ้ ยิ้ม ยิ้มแฉ่งเลยเนี่ย เอ้ย อิจฉาเลย อิจฉาเลย เรานอนคนเดียวเนี่ย ก็สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดียามเช้าๆ นะครับ เสี่ยอูบอกว่ารถจวดแท้วันนี้
จวดตะเด้อ จวดวัดสุดเดียว
โอ้ ปัวเบิ้ง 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 ปัว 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 เย้ โอ้ ก็ทักทายยามเช้าครับบรรยากาศยามเช้านะครับกับทีมงานดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ วันนี้อยู่ที่ อำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ รถวิ่งอยู่5คันครับ ส่วนนั้น เล็กพริกขี้หนูครับ โตโยต้าไดน่าเป็นเครื่อง 6BD 6BF นะ175นะครับเป็นเครื่อง 6BF นะครับ วันนี้มีแม่ครัว2คนนะครับวันนี้ แม่ครัว2คน ได้อะไรทำกับข้าวเนาะวันนี้เนาะ แม่ครัวได้เฮ็ดหยังกินกับข้าวเนี่ย เออมีข้าวจี่ด้วย แฮมเบอร์เกอร์อีสาน ฮะ น้ำมันอยู่ปั๊มจีเหรอ
ปั๊มยังไง เดี๋ยว
แก้ว <laughs> อ้าวถามหาน้ำมันหรือน้ำมันเพื่อนบ่ขน้ำมันเพื่อนกันนะเด้อนั่น
คือเบื่อไปลูกน้องครับพี่
เขาว่าท่านเอื่นไปเอา
โอ้ยเอาน้ำน้องมาเติมทาครับ
จักหน่อยนี่ล่ะเดี๋ยวสิไปเอาให้
มันบ่ได้กินออมบักหอยจูบเลยครับรถ
เองยากเนี่ยไปกินหอย
มันกินออมบักหอยมันบ่ได้ยากเลยครับ
แต่แล้วกันยังถ่วงแต่รถคันเดียว
โอ้มันตื่นตะหักจะเป็นตะเปาะ จุ๊บดิอย่าอู้อีสานเลยไปลงใหม่ให้กับถ่วงแล้วขั้นเขียว ไปจอยให้กับถ่วงแล้วขั้นเขียว
รถนี่แหละเขาเรียกว่ารถไม่คือบ้านคือเมืองเขาครับ
โอ้ยผมเคยให้นะครับให้ครับให้ครับพี่พูด
โทษโทษโทษ ดู รถมันคือบ้านคือเมืองเขา
เรียบอยู่ครับแล้วเบิ่งดิ ช่องยูทูบเป็นช่องเดี๋ยวว่าคุณที่ช่องคุณ
โอ้ยหยับจะนับ กับบรรยากาศยามเช้าครับของทีมงานครับ หลังจากห่างหายไปนานครับไม่ได้ทำคลิปให้ดู หลังๆนี้เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้ดูบ่อยๆแล้วกันนะครับ โอ้โดน unfollow ไปเยอะมากเลย กับบรรยากาศเช้าๆครับ ไอ้ลากมาเสยเลยมื้อคืนนี่ ลากพาไฮ่นานั่นมา เอ้า เพิ่นบ่เชื่ออีก ไอ้พรกับบักตองออกไปลัดเอา เออ บ่ได้ ข้อยขี่มารถเนี่ย เอามาจอดหม่องนี้ เอารถลงมื้อเช้านี่ เว้ย มื้อคืนนี่
บ่ลงไฮ่นาพุ่นบ่
เออ บ่ไหว ถามเบิ่ง ถามบักตองกับถามไอ้พร ไอ้
เห็นรถแดงเข้ามาอยู่แต่ว่าหันยังไม่ฮอดไส
โอ้ย สุดจุดปุดติล่ะ
โอ้ย บอกรถแฮงเนาะ เห็นไหม รถเฮามันแฮงบ่แฮงเลย มันก็แอะรถ
ดูไอ้ 7E ครับ ใส่ดินประมาณสักไม่เกิน 10 ตัน
อุ้ย
ไม่เกิน 10 ตันครับ ดิน ส่วนคันนั้น 12 ตันครับ 10 ล้อด้วย
ได้
แมคโครก็ 12 ตันนั่นแหล้ว แมคโคร
แม่นได้เปรียบได้ 10 ล้อ
10 ล้อก็เพลาเดียวตัว พ่อกูเอ้ย
ข้อยก็เพลาเดียวตัว ผมอยู่สองเพลาเลย
รถขายกับข้าว ฝาถังน้ำมันก็หาย โอ้ มีแต่แนว เติมน้ำมันก็รีบจัด ฝาถังหายเลยนี่ ยับจะนับ ฮะ
บอกความแน่มื้อนี้
เป็นหยัง
เอามากันที่ชมพู่นี่ โอ้ย ผู้อีแห้งอะ
พูน พวกคุณ
ในบ้านนี่แหละ
นั่นล่ะ ทีมพูน
ทีมไหน
ทีมบักอ้นนั่นน่ะ เขาน่ะโทรมาบอกข่อยเบิดแล้วนี่
โอ้ย เดี๋ยวเขาว่าคันสีชมพูเขาบอก
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งนี่ว่ามันค้านไป
เขาว่าผู้